Blackpink in your area 안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับ และในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของสี่สาว BLACKPINK กันอีกครั้งนะครับ ในตอนนี้เนี่ยแฟนๆนะครับได้มีการออกมาพูดถึงแกมเรียกร้องนิดหน่อยนะครับกับทางค่าย YG แล้วก็สี่สาว BLACKPINK เอง ไม่ว่าจะเป็นในช่องทางของ Twitter ก็ตามใน Instagram ก็มีนะครับรวมไปถึงใน YouTube Facebook ต่างๆ สื่อโซเชียลมีเดียหลายๆ สื่อเลย ก็จะมีแฟนคลับบางส่วนหรือว่า Blink บางส่วนนั้นนะครับ ออกมาพูดถึงการเกี่ยวกับการแยกย้ายกันไปทำงานของสี่สาว BLACKPINK ในแต่ละประเทศในตอนนี้นั่นเอง หลังจากที่มีข่าวออกมานะครับ ว่าสมาชิกทั้ง สี่ คนจาก BLACKPINK เนี่ยได้มีการเดินทางไปร่วมงานปาร์ตี้ไปร่วมงานต่างๆของทางแบรนด์ที่สาวๆนั้นเนี่ยเป็น brand ambassador ให้ ซึ่งงานของแต่ละคนนั้นก็อยู่กันคนละที่คนละประเทศกันเลยนะครับ อย่างลิซ่าที่ไปงาน Bulgari มาเนี่ยก็เดินทางไปไกลถึงปารีสเลย จีซูเองนะครับในงานล่าสุดนั้นเนี่ยก็ไปถึงสเปนที่ไปร่วมงานของ Cartier มานะครับ อย่างโรเซ่เองก็เช่นกันได้เดินทางไปถึงลอนดอนเลยเพื่อไปร่วมงานของ Tiffany and Co และสาวเจนนี่นั้นเนี่ยก็เพิ่งจะมีถ่ายนิตยสารมานะครับ แถมในตอนนี้เนี่ยยังมีข่าวออกมาด้วยสำหรับการรับพิจารณาแสดงซีรีส์นะครับของทาง เอช บี โอ นะครับกับซีรีส์ที่มีชื่อว่า The Idol นั่นเอง แต่ว่าก็ยังไม่ได้มีข่าวยืนยันออกมาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่าเจนนี่นั้นเนี่ยจะรับเล่นซีรีส์เรื่องนี้จริงๆหรือเปล่า และในตอนนี้เองเนี่ยแฟนๆแล้วก็ชาวเน็ตนะครับก็ต่างออกมาพูดถึงแล้วก็ออกมาเรียกร้องอยากให้ BLACKPINK นั้นเนี่ยกลับมารวมตัวกัน แล้วก็เดินหน้าทำกิจกรรมรวมไปถึงออกเพลงหรือว่าคัมแบ็กมาสักทีนะครับหลังจากที่ห่างหายกันไปจากการปล่อยเพลงเนี่ยนานมากๆเลย ระยะเวลาตั้งแต่คัมแบ็กล่าสุดมาจนถึงตอนนี้เนี่ยถือว่าทิ้งระยะมานานพอสมควรแล้วนะครับและก็นานเกินกว่าที่แฟนๆบางส่วนนั้นเนี่ยจะเริ่มรอไม่ไหวแล้วและอยากให้ทั้งสี่คนนั้นเนี่ยกลับมารวมตัวกันแล้วก็โฟกัสที่งานของวงนะครับทำเพลงทำอัลบั้มออกมาปล่อยออกมาให้แฟนๆนั้นได้ติดตามกันสักทีและยิ่งมาบวกกับข่าวลือต่างๆมากมายนะครับสำหรับการคัมแบ็กของ BLACKPINK ไม่ว่าจะเป็นทางข่าวทางสื่อเองก็ตามรวมไปถึงจากทางสมาชิกที่ออกมาพูดถึงการคัมแบ็กว่ากำลังเตรียมตัวอยู่กำลังอยู่ในขั้นตอนของการเตรียมตัวแล้วก็ทำงานกันหนักมากๆเลยเพื่ออัลบั้มใหม่แล้วก็เพลงใหม่แต่ว่าแฟนๆบางส่วนนั้นเนี่ยก็ยังคงถามนะครับว่าทำงานกันหนักขนาดนี้แล้วเมื่อไหร่จะปล่อยออกมาให้แฟนๆนั้นได้ติดตามกันสักทีรวมไปถึงได้มีข่าวลือของการไม่ต่อสัญญากับทาง YG Entertainment นะครับซึ่งสัญญาของ BLACKPINK เนี่ยก็จะหมดในปีหน้าแล้วแฟนๆบางส่วนนี้เองนะครับก็ยิ่งรู้สึกอยากเห็นผลงานใหม่ของ BLACKPINK กันแล้วแล้วก็กลัวว่า BLACKPINK นั้นจะไม่ต่อสัญญานะครับกลัวว่าทั้งสี่สาวนั้นเนี่ยจะแยกย้ายกันไป แต่ว่ายังไงก็ตามนะครับในตอนนี้เนี่ยแฟนคลับอีกจำนวนมากเลยทั่วโลกนะครับก็ยังคงรอคอยการคัมแบ็กของ BLACKPINK อยู่แต่ก็เข้าใจได้นะครับเพราะว่างานของแต่ละคนนั้นเนี่ยก็เยอะกันมากจริงๆทั้งงานเดี่ยวนะครับเพราะว่า BLACKPINK เนี่ยก็อย่างที่เรารู้กันเลยว่าทั้งสี่สาวนั้นรับทำอาชีพหลากหลายอาชีพมากๆไม่ว่าจะเป็นแม่ค้านางแบบนักร้องนะครับที่สำคัญนั้นเนี่ยยังมีอาชีพนักแสดงมาด้วยแฟนๆอีกจำนวนไม่น้อยเลยนะครับก็รู้สึกว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เข้าใจได้และก็อยากให้สาวๆนั้นเนี่ยทำงานที่ตัวเองรักทำงานที่ตัวเองอยากทำให้เต็มที่แต่ก็ขอเหมือนกันนะครับว่าอย่าลืมทำงานเพลงของวงอย่างน้อยนะครับ BLACKPINK นั้นก็เดบิวต์มาในฐานะของนักร้องแฟนๆเนี่ยก็เลยอยากเห็นอัลบั้มใหม่ของ BLACKPINK กันแล้วในตอนนี้เนี่ยที่ห่างหายไปจากการคัมแบ็กนานแฟนๆก็อยากเห็นแล้วนะครับว่าการคัมแบ็กครั้งนี้ของ BLACKPINK นั้นจะมาสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่อะไรให้กับวงการ K-pop เพิ่มได้อีกและที่แน่นอนเลยนะครับในตอนนี้เนี่ยเหล่า Blink ทั่วโลกเลยเก็บเงินรอเปย์สำหรับอัลบั้มใหม่กันแล้วไม่ว่าจะปล่อยออกมากี่ปกกี่เวอร์ชันนะครับจะราคาเท่าไหร่เนี่ย Blink ทั่วโลกนั้นเนี่ยพร้อมที่จะลุยเต็มที่นะครับเพื่อสร้างสถิติใหม่ให้กับ BLACKPINK อย่างแน่นอนตอนนี้ก็ขอเพียงแค่ทั้งสี่สาวนั้นรวมตัวกันแล้วก็เดินหน้าทำการคัมแบ็กในนามของ BLACKPINK กันต่อนะครับหลังจากนี้เนี่ยถ้าหากมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเราจะนำมาทำคลิปแล้วก็เล่าให้ทุกคนฟังกันอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนเลยนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของทั้งสี่สาวใครที่เป็นแฟนคลับของ BLACKPINK มีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับเรื่องราวนี้เนี่ยมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับคิดว่าในตอนนี้นั้นทั้งสี่คนเตรียมตัวกันหนักขนาดไหนกับการคัมแบ็กครั้งนี้แล้วก็คาดกันว่าอีกนานหรือเปล่านะครับที่สี่สาวนั้นจะคัมแบ็กมาก็มาพูดคุยกันได้เลยเช่นกันนะครับสำหรับเรานั้นเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนที่รอการคัมแบ็กของ BLACKPINK อยู่เช่นกันแต่ก็ไม่ได้กดดันทั้งสี่คนนะครับอยากให้ทั้งสี่สาวเนี่ยทำงานกันอย่างเต็มที่แล้วก็มีความสุขสนุกกับการทำงานกันมากกว่าเราในฐานะของแฟนคลับเนี่ยก็ทำได้เพียงแค่รอแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับศิลปินที่เรารักที่เราชื่นชอบกันต่อไปแล้วก็สนับสนุน support เขาอย่างเต็มที่นะครับสำหรับคลิปนี้OMK KPOP ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเกี่ยวกับการคัมแบ็กของสี่สาว BLACKPINK กันนะครับเกิร์ลกรุ๊ประดับโลกและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องOMK KPOP ของเราไว้ด้วยนะครับใครมีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรเกี่ยวกับการคัมแบ็กครั้งนี้ของ BLACKPINK สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยเช่นกันและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วจริงๆนะครับสวัสดีครับอันยอง